สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูไพโรจน์ ผาสุวรรณอีกแล้วนะครับ ในรายวิชาเทคโนโลยีการออกแบบและเทคโนโลยีนะครับ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ เราเรียนรู้กันในเรื่องของการประเมินผลวิธีการแก้ปัญหานะครับ ในหัวข้อนี้นะครับ มีหลากหลายเรื่องราวนะครับ ให้เราได้เรียนรู้กันนะครับ เราค่อยๆเรียนรู้กันไปทีละหัวข้อนะครับ เอาละครับเด็กๆ จากรูปนะครับ เด็กๆเห็นว่าเป็นการทดสอบรูปแบบใดครับ สังเกตดูดีๆ ตรงกลางมีอะไรอยู่ น่าจะเป็นการทดสอบเกี่ยวกับอะไรลูก เป็นการทดสอบอะไรสีแดงๆ เคลื่อนที่ก็หากันใช่ไหมครับ ก็คือทดสอบแรงอัดของวัตถุใช่ไหมลูก เอ การทดสอบแบบนี้ ชิ้นงานที่เรานำมาทดสอบเป็นยังไงครับ เหลือรูปเดิมไหม ไม่หลงเหลือเลยใช่ไหมครับ ถูกอัดแล้วใช่ไหมครับ แตกหักถูกทำลายไปหมดเลยนะครับ เพราะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นการทดสอบนะครับในเรื่องของความแข็งแรงของวัสดุต่างๆนะครับ ยังมีการทดสอบรูปแบบอื่นอีกนะครับ จากรูปสังเกตเห็นไหม เครื่องมือคุ้นๆไหมครับ เครื่องมือนี้นำไว้ใช้ทำอะไรลูก เด็กๆเคยใช้งานใช่ไหมครับ ในวิชาวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ เทคโนโลยีก็เป็นส่วนหนึ่งของวิทยาศาสตร์นะลูกนะครับ เพราะนั้นเครื่องมืออันนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรลูก เอาไว้วัดค่าของปริมาณไฟฟ้านะครับ หรือว่าความต่างศักย์หรือว่าแรงดันนะครับ ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ แล้ววิธีการวัดแบบนี้ เอ๊ะ แบตเตอรี่ในรูปเนี่ย พอวัดเสร็จแล้วเป็นยังไงลูก ถูกทำลายสลายไปเลยไหม ไม่ใช่ไหมนะครับ เพราะนั้นเป็นการทดสอบแบบทำไมครับ ไม่ทำลายชิ้นงานนะครับ เพราะนั้นวิธีการทดสอบชิ้นงานของเรานะครับ มีสองวิธีการหลักๆใช่ไหมลูกนะ เพราะนั้นเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับ ก็คือมีวิธีการทดสอบแบบไหนครับ ไม่ทำลายกับทำลายชิ้นงานนะครับ แบบแรกครับ ถ้าไม่ทำลายชิ้นงานเนี่ย เป็นการทดสอบเกี่ยวกับอะไรครับ การวัดค่าต่างๆ การสังเกตค่าต่างๆใช่ไหมครับ หรือสร้างภาพจำลองนะครับ อย่างเช่น วัดความเข้มของสนามไฟฟ้านะครับ การสร้างภาพเสมือนนะครับ หรือการทดสอบนะครับว่าสารเนี่ยสามารถแทรกซึมลงไปบนชิ้นงานของเราได้มากน้อยเพียงใดนะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย ตัวชิ้นงานของเราเป็นไงครับ ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่เราได้เห็นตัวอย่างไปแล้วเนี่ย เวลาทดสอบเสร็จแล้วเป็นยังไงครับ ชิ้นงานของเราอาจจะ สูญเสียนะครับรูปร่างหรือว่าทำไมครับอาจจะถูกทำลายไปเลยนะครับอย่างเช่นการทดสอบการปะทะกันเคยเห็นเขาทดสอบรถยนต์ไหมครับเวลาเคลื่อนที่ด้วยความเร็วระดับหนึ่งแล้วไปชนกับวัตถุข้างหน้า ผลปรากฏว่ารถยนต์ยังคงสภาพเดิมไหมครับ ไม่ใช่ไหมลูกนะครับก็จะเสียรูปทรงไปนะครับเพราะฉะนั้นชิ้นงานที่นำมาทดสอบนะครับต้องคิดไปเลยนะครับว่าทำไมครับอาจจะมีการชำรุดเสียหายแน่นอนนะครับอย่างเช่นการทดสอบความแข็งแรงหรือทดสอบในเรื่องของแรงดึงนะครับเพราะว่าเขาจะทดสอบจนทำไมครับดึงดึงดึงไปเรื่อยๆจนชิ้นงานของเราขาดออกจากกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีการทดสอบรูปแบบหนึ่งนะครับเอาละครับคราวนี้ ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ เคยรู้จักเครื่องมือนะครับที่ช่วยในการบันทึกการทดสอบการวัดผลหรือการวิเคราะห์ข้อมูลใดๆบ้าง น่าจะมีหลากหลายทีเดียวนะลูกเคยเจอไหมครับในการเรียนวิทยาศาสตร์นะครับคณิตศาสตร์นะครับหรือรายวิชาต่างๆเคยพบเห็นไหมลูกน่าจะเคยใช่ไหมครับ เอ๊ะใช้วัดค่าไฟฟ้า เอ๊ะเขาใช้อะไรในการวัดค่าไฟฟ้านะมีอะไรไหมครับ อันนี้เป็นอะไรลูกเป็นเครื่องมือในการบันทึกค่าใช่ไหมครับ ทำไมเราต้องบันทึกในซอฟต์แวร์ตัวนี้ด้วยเพราะอะไรครับเพราะว่าบางครั้งเราต้องการนำข้อมูลนั้นไปประมวลผลนะครับกระทำการบางสิ่งบางอย่างนะครับทางคณิตศาสตร์นะครับเพื่อทำไมครับเพื่อแปลผลออกมาจากการวิเคราะห์เหล่านั้นนะครับเพราะถ้าเราจดในกระดาษเราก็ต้องมากดเครื่องคิดเลขป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กกดเองใช่ไหมลูกแต่ถ้าเรานำค่าเหล่านั้นนะครับไปบันทึกในซอฟต์แวร์นะครับหรือแอปพลิเคชันนะครับที่เราเลือกมาใช้ก็ทำไมลูกสามารถนำไปแปลผลได้อย่างทันท่วงทีนะครับแล้วก็สะดวกรวดเร็วด้วยนะครับ เอาละครับคราวนี้คุณครูมีวิดีโอนะครับให้พวกเราชมก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปผลที่ได้จากการชมวิดีโอร่วมกันนะครับ
เรื่อง เครื่องมือที่ช่วยในการบันทึก การทดสอบ การวัดผล และการวิเคราะห์ข้อมูล เครื่องมือที่ช่วยในการบันทึก การทดสอบ การวัดผล และการวิเคราะห์ข้อมูลมีหลากหลายประเภท บางประเภทสามารถพกพาไปได้ มีทั้งการใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ และใช้ไฟฟ้าตามบ้าน ตัวอย่างเครื่องมือ เครื่องวัดความเป็นกรดเป็นด่างแบบดิจิตอล ใช้วัดความเป็นกรดและความเป็นด่าง โดยใช้หัววัดจุ่มลงในของเหลวที่ต้องการทดสอบ เครื่องวัดดิน ใช้ในการวัดหรือทดสอบดินบางชนิด สามารถวัดค่าความเป็นกรดและความเป็นด่างในดิน วัดความชื้นและแสงสว่างที่กระทบหน้าดินได้ เครื่องวัดปริมาณออกซิเจนในน้ำ โดยใช้หัววัดจุ่มลงในน้ำบริเวณที่ต้องการวัด เครื่องวัดความดันโลหิตแบบดิจิตอล ใช้ในการวัดค่าความดันโลหิตด้วยการวัดภายนอกร่างกาย เครื่องวัดค่าไฟฟ้าหรือมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอล ใช้วัดค่าทางไฟฟ้า เช่น ความต้านทาน แรงดันไฟฟ้า กระแสไฟฟ้า ซึ่งสามารถใช้วัดค่าได้ทั้งไฟฟ้ากระแสสลับ และไฟฟ้ากระแสตรง เครื่องตรวจจับโลหะ ใช้ตรวจจับโลหะตามแนวของสายไฟฟ้าบนผนังห้อง อาคาร หรือบ้านเรือน เครื่องทดสอบความแข็ง ใช้วัดการกดอัดกับวัสดุ เช่น ลูกปูน เครื่องวัดความชื้นของวัสดุแบบทำลายพื้นผิว เครื่องชั่งน้ำหนักความละเอียดสูงแบบทศนิยมสี่ตำแหน่ง เหมาะกับการทดลองทางวิทยาศาสตร์ เครื่องวัดอุณหภูมิ ความชื้น และปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ พร้อมบันทึกข้อมูลแบบต่อเนื่อง นักเรียนควรศึกษาคุณสมบัติของเครื่องมือวัดไว้ล่วงหน้า เพื่อเลือกหาเครื่องมือวัดให้เหมาะสมกับสิ่งที่จะทดสอบ
เอาละครับนักเรียนคราวนี้เราคงต้องมาสรุปไปพร้อมๆกันนะครับลองสังเกตดูนะครับ เครื่องมือตัวนี้ มีไว้สำหรับทำอะไรครับ มีตัวอักษรอยู่บนเครื่องมือด้วยนะเป็นจุดสังเกตนะลูกเอาไว้ทำอะไรลูกเป็นเครื่องมือไว้วัดความเป็นกรดเป็นเบสนะครับแบบดิจิตอลนะครับแบบดิจิตอลก็คือแสดงผลเป็นตัวเลขใช่ไหมลูกนะครับวิธีการก็คือทำไมครับจุ่มลงไปในของเหลวนะครับที่เราต้องการทดสอบนะครับแล้วเขาจะมีตัวเลขปรากฏขึ้นมานะครับแสดงค่าออกมานะครับเราก็จะอ่านได้โดยง่ายนะครับเอามาดูเครื่องมือตัวถัดไปลูก อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็นเหมือนโลหะสองชิ้นใช่ไหมครับเออเอาไว้ทำอะไรนะมีใครตอบได้ไหมลูก เป็นเครื่องมือที่ไว้วัดค่าของดินนะครับวัดค่าอะไรลูก วัดค่าความเป็นกรดนะครับเป็นเบสนะครับที่อยู่ในดินใช่ไหมลูกนะแล้วสามารถตรวจสอบได้ด้วยนะครับว่าความชื้นนะครับที่อยู่ในดินนั้นมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ เครื่องมือตัวถัดไปครับอันนี้เป็นอะไรเอ่ยมีสายยาวๆออกมานะครับแล้วมีเหมือนเป็นหัววัดนะครับ อันนี้ไว้ทำอะไรลูกเป็นวัดค่าของปริมาณออกซิเจนที่อยู่ในน้ำนะครับแสดงว่าตรงหัววัดนั้นสามารถจุ่มลงไปในน้ำได้นะครับแล้วส่วนที่แสดงผลนะครับเราก็ห้ามจุ่มลงไปในน้ำนะลูกส่วนแสดงผลต้องอยู่เหนือผิวน้ำนะครับก็คือถือเอาไว้นะลูกนะครับเยี่ยมมากครับมาดูกันต่อนะ อันนี้เป็นอะไรครับน่าจะคุ้นๆไหมเวลาเราไปพบเห็นที่ไหนลูกที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับเวลาเราทำการตรวจสุขภาพนะครับคุณหมอจะต้องมาทำไมลูกทำการวัดค่าของความดันโลหิตของเราก่อนนะครับซึ่งที่เราเห็นบนจอนะครับก็คือแสดงผลเป็นตัวเลขดิจิทัลเลยนะครับนะ เอาละครับนักเรียนมาดูเครื่องมือถัดไปนะลูก อันนี้เป็นอะไรครับ คุ้นๆใช่ไหมเห็นในการทดลองทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมลูกอันนี้เรียกว่าอะไรครับเป็นมัลติมิเตอร์นะครับแบบดิจิตอลนะครับเอ๊ะ ในโรงเรียนของเรามีเป็นแบบดิจิตอลหรือว่าเป็นแบบเข็มลูกถ้าเป็นเข็มเราต้องอ่านค่าเองใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นดิจิตอลเนี่ยสะดวกเลยนะครับเพราะว่าปรากฏออกมาเป็นตัวเลขนะครับอ่านค่าได้ตรงเป๊ะทีเดียวนะครับก็ไว้วัดค่าอะไรครับวัดค่าในเรื่องของไฟฟ้าใช่ไหมลูกในเรื่องของแรงดันกระแสไฟฟ้าแล้วก็ค่าความต้านทานนะครับ วัดได้ทั้งไฟฟ้าที่เป็นกระแสตรงและกระแสสลับด้วยนะครับ มาดูเครื่องมือถัดไปนะลูกโอ้โหอันนี้ดูท่าทางจะไฮเทคพอสมควรนะครับ ไว้วัดค่าอะไรครับ ดูจะแข็งแรงทนทานด้วยนะครับอันนี้เป็นเครื่องตรวจจับโลหะเอแล้วเวลาวัดต้องทำยังไงลูกต้องทำไมครับเคลื่อนที่ไปในพื้นที่ที่เราทำไมครับมองไม่เห็นโลหะที่อยู่ภายในนะครับอย่างเช่น กำแพงบ้านนะครับเวลาเขาจะทำการเจาะเข้าไปนะครับเพื่อที่จะติดตั้งนะครับท่อน้ำนะครับก็ต้องดูด้วยว่าเวลาเจาะเข้าไปแล้วจะไปพบสายไฟที่อยู่ด้านในหรือเปล่านะครับต้องทำการสำรวจก่อนนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะเจาะลงไปในผนังที่เรามองไม่เห็นสิ่งที่อยู่ภายในนะครับต้องทำการตรวจสอบก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับและก็ความแม่นยำในการลงมือปฏิบัติด้วยนะครับ โอ้โหอันนี้ท่าทางจะเป็นเครื่องมือที่ทำไมลูก ใช้งานยากพอสมควรเนาะไม่เคยเห็นในห้องแลบของโรงเรียนเลยนะครับอันนี้คืออะไรครับเป็นเครื่องมือทดสอบความแข็งนะครับนะความแข็งของอะไรครับวัตถุหรือชิ้นงานนะครับที่เราจะนำไปทดสอบนั่นเองเอเวลาใช้งานทำยังไง นะครับก็คือนำวัตถุนะครับไปวางตรงปลายของเครื่องวัดนะครับแล้วก็ใช้อะไรครับระบบ กลไกที่อยู่ภายในนะครับกดอัดลงไปบนวัสดุหรือว่าชิ้นงานของเรานะครับ คราวนี้เครื่องมือต่อไปอันนี้เป็นอะไรลูก เหมือนตรงปลายนะครับจะมีโลหะนะครับปรากฏออกมาสองปลายใช่ไหมครับเอต้องไปสัมผัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแน่ๆเลยนะครับ ใครตอบได้ครับเป็นเครื่องมือทำอะไรลูกไว้สำหรับวัดค่าความชื้นของวัสดุนั่นเองนะครับแล้ววิธีการใช้งานใช้ยังไงครับ นำไปสัมผัสนะครับกับวัสดุที่เราต้องการวัดค่าความชื้นนะครับเป็นการทดสอบแบบอะไรครับทำลายพื้นผิวเอ๊ะทำไมถึงทำลายล่ะลูกเพราะว่าปลายทั้งสองนั้นมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านออกมานั่นเองนะครับเพราะนั้นอาจจะทำให้ชิ้นงานนั้นเกิดความเสียหายขึ้นได้นะครับ คราวนี้อันนี้หน้าตาเหมือนกับอะไรครับตาชั่งเลยใช่ไหมเอหรือว่าเป็นตาชั่งใช่หรือเปล่าลูก เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับแบบความละเอียดสูงเพราะปกติที่เราใช้นะครับก็เป็นตาชั่งใหญ่ๆใช่ไหมครับซึ่งความละเอียดหรือความแม่นยำเนี่ยอาจจะไม่มากเท่าไหร่นะครับสังเกตดูดีๆอันนี้อยู่ในฝาครอบด้วยนะครับแสดงว่าป้องกันอะไรครับป้องกันสภาพแวดล้อมภายนอกนะครับที่จะไปรบกวนการชั่งของวัสดุหรือชิ้นงานนะครับของเรานะครับวิธีการก็คือเราก็เปิดฝาออกมานะครับแล้วก็นำวัสดุหรือว่าชิ้นงานของเรานะครับที่จะใช้ในการทดลองทางวิทยาศาสตร์นั้นไปวางอยู่ด้านในแล้วปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับพร้อมกับกดปุ่มนะครับในการอ่านตาชั่งนั่นเองนะครับมาดูเครื่องมือตัวถัดไปครับเอ๊ะ อันนี้เหมือนกับ ตัวหนึ่งเป็นตัวแสดงผลนะครับส่วนด้านขวามือเนี่ยมีช่องสำหรับให้บางสิ่งบางอย่างนะครับเคลื่อนที่ผ่านเข้าไปได้ อันนี้คือเครื่องมือวัดทำอะไรลูกเป็นวัดอุณหภูมินะครับหรือความชื้นของอากาศนะครับรวมทั้งสามารถวัดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ได้ด้วยนะครับเป็นการวัดค่าแบบต่อเนื่องนะครับอย่างเช่นเราต้องการทราบว่าสภาพอากาศนะครับของการจราจรที่อยู่สี่แยกไฟแดงนะครับมีปริมาณอากาศเป็นอย่างไรบ้างนะครับมีผลอย่างไรของร่างกายของเรานะครับเราก็ทำการวัดนะครับอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันแล้วนำมาวิเคราะห์ในภายหลังนั่นเองนะครับ เอาละครับเด็กๆหลังจากที่เราได้เรียนรู้นะครับวัสดุและอุปกรณ์เครื่องมือวัดต่างๆแล้วคราวนี้คุณครูมีคำถามนะครับที่ท้าทายความคิดของพวกเรานะครับ ถ้าเราต้องการวัดแรงดันไฟฟ้า คุ้นคุ้นไหม เราต้องเลือกใช้เครื่องมือใดครับ แรงดันไฟฟ้านะ เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าใช่ไหมลูก กฎของโอห์มใช่ไหมนะครับ เอ๊ะต้องใช้เครื่องมืออันไหนนะ หนึ่ง สอง สาม หรือสี่ครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ อันนี้คืออะไรครับ สู้ตาย อ๋อไม่ใช่ คำตอบคือหมายเลข หมายเลขสองเก่งมากลูก นั่นก็คือมัลติมิเตอร์นะครับ อาจจะเป็นแบบดิจิตอลหรือว่าเป็นแบบเข็มก็ได้นะครับ สามารถใช้วัดค่าแรงดันไฟฟ้าได้ทั้งคู่เลยนะครับ เยี่ยมมากเลย เอาละครับเด็กๆ หลังจากที่เราทำการวัดและทดสอบนะครับ ชิ้นงานหรือว่าการทดลองของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าต่างๆนะครับที่เราจดบันทึกมานะครับ เราจะมีซอฟต์แวร์นะครับที่ช่วยในการบันทึกทดสอบวัดผล หรือนำไปวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างไรบ้างนะครับ เด็กๆเคยใช้ซอฟต์แวร์ตัวไหนบ้างครับ ลองเสนอมาสิลูก ตัวแรกก็คืออ๋อ Microsoft Excel ใช่ไหมครับ หรือ Google Sheet อันนี้ทำหน้าที่คล้ายกันเลยนะครับ รวมทั้งในเรื่องของ Open Office นะครับ หรือใช้โปรแกรมฐานข้อมูลนะครับ อันนี้แสดงว่าต้องมีการจัดเก็บเข้าไปเป็นอย่างเป็นระบบนะครับ อย่างเช่นอะไรครับ ตัว Hadoop นะครับ หรือว่า Microsoft Access นะครับ เยี่ยมมากเลยครับ หมดหรือยังลูก อันนี้เป็น Postgres หรือ MySQL ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นฐานข้อมูล คราวนี้ถ้าพวกเราเก่งในเรื่องของ coding หรือการ programming นะครับ หลังจากที่บันทึกอย่างเดียว คราวนี้แหละครับทำการวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันเลย เอ แล้วเราจะเขียนโปรแกรมเป็นภาษาอะไรดี เด็กๆคุ้นๆภาษาอะไรบ้างครับ อะไรบ้างลูก เลือกเป็น IPython เหรอครับ โอ้ เจ้างูเหลือมใช่ไหม หรือว่าใช้ MATLAB นะครับ หรือว่า Scilab ก็ได้ โอ้ แสดงว่าเคยใช้หลายโปรแกรมทีเดียวนะครับ มาดูกันต่อนะลูกนะครับ คราวนี้เวลาเราจะทำการทดสอบนะครับ ค่าที่เราบันทึกมานะครับ เราต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ เพื่อจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบระเบียบนะครับ แล้วก็สามารถนำไปใช้ในการวิเคราะห์ได้นะครับ อย่างแรกก็คือต้องตั้งชื่อนะครับในเรื่องของชื่อคอลัมน์ก่อนนะครับ แล้วก็ข้อมูลที่ทำการบันทึกนะครับ ต้องดูด้วยว่าจำนวนครั้งในการทดสอบมีกี่ครั้งนะครับ แล้วหน่วยนะครับของค่าที่เราบันทึกมามีหน่วยเป็นอะไรนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเราจะไม่สามารถนำไปแปลผลได้ใช่ไหมครับ แล้วอย่าลืมนะครับ เวลาเราทำงานเราไม่ได้ทำงานเพียงคนเดียวใช่ไหมลูก คนที่ใช้ข้อมูลของเราต่อนะครับ เขาจะต้องทราบด้วยนะครับว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องเขียนหมายเหตุกำกับด้วยนะครับ เพื่อที่คนอื่นนะครับจะได้เข้าใจเหมือนกับที่เรากำลังลงมือทำอยู่นะครับ แล้วส่วนใดนะครับที่ต้องการจะแยกออกมาเป็นข้อมูลต่างหากนะครับ อาจจะทำการทำไมลูกแยกตารางก็ได้นะครับ และอย่าลืมนะครับ เวลาวิเคราะห์ ถึงแม้จะแยกตารางเรียบร้อยแล้ว หน่วยนะครับหรือมาตรฐานต่างๆ ก็ต้องใช้เป็นหน่วยเดียวกันนะครับ เอาละครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราวิเคราะห์นะครับโดยใช้แอปพลิเคชันนะครับที่อยู่บนสมาร์ทโฟน เราจะทำอย่างไรดีครับ อย่างเช่นเราต้องการตรวจสอบในเรื่องของอะไรลูกอ่านค่าการทำงานของเครื่องยนต์ นะครับเดี๋ยวนี้เครื่องยนต์มีกล่องอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมครับเราก็สามารถเข้าไปอ่านค่าต่างๆเหล่านั้นนะครับทำการวิเคราะห์ได้เลยว่าเครื่องยนต์ทำงานปกติหรือผิดปกติตรงไหนนะครับแล้วในเรื่องของการอ่านพิกัดเด็กๆคุ้นๆไหมเวลาอ่านพิกัดเราต้องเงยหน้ามองท้องฟ้าก็คือต้องดูอะไรครับดูสัญญาณดาวเทียมใช่ไหมครับนั่นก็คือสัญญาณ จี พี เอส นั่นเองนะครับใช้ดาวเทียมอย่างน้อยสามดวงใช่ไหมครับในการระบุพิกัดนะครับแล้วก็จะแสดงผลได้ว่าตอนนี้เราอยู่ณตำแหน่งในของโลกใบนี้นะครับ อุปกรณ์ต่อไปก็คือในเรื่องของนาฬิกาสุขภาพอันนี้ตรวจจับอะไรได้บ้างลูกในเรื่องของอัตราการเต้นของหัวใจนะครับซึ่งถ้าทำงานร่วมกับเจ้า จี พี เอส แล้วสามารถจะระบุได้เลยนะครับว่าตอนนี้เราวิ่งออกกำลังกายเส้นทางเป็นลักษณะใดกี่รอบแล้วระยะทางเป็นเท่าไหร่นะครับคราวนี้เครื่องมือถัดไปก็คือเป็นอุปกรณ์บีคอนเอ๊ะ หน้าตาเหมือนกับก้อนหินหรืออะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมครับจริงๆแล้ว เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ในการส่งสัญญาณบลูทูธนะครับเป็นการบอกพิกัด เวลาเราอยู่ที่ไหนลูกอยู่ภายในอาคารทำไมล่ะปกติเวลาบอกพิกัดเราใช้ จี พี เอส ก็ได้แต่ภายในอาคารบางครั้งสัญญาณ จี พี เอส นั้นอ่อนมากๆนะครับเราไม่สามารถบอกพิกัดได้ว่าตอนนี้เราอยู่ตำแหน่งใดของห้องนี้นะครับก็จึงต้องใช้อุปกรณ์บีคอนนะครับมาช่วยนะครับ เรามาดูกันต่อนะลูกเวลาเราใช้ จี พี เอส ใช่ไหมครับเวลาประยุกต์ใช้ก็คือส่วนใหญ่จะเปิดเป็นลักษณะของแผนที่นะครับระบุในเรื่องของการเดินทางนะครับอย่างเช่นใช้แอปของ Google Maps นะครับ ถ้าเป็นเรื่องของเซ็นเซอร์หรือว่าเข็มทิศดิจิตอลนะครับก็คือใช้ในเรื่องของการวัดค่าต่างๆนะครับวัดทั้งความกว้างความยาวความสูงหรือระยะทางต่างๆได้นะครับ ถ้าเป็นเข็มทิศดิจิตอลนะครับสามารถวัดได้อย่างแม่นยำนะครับแล้วแต่นะครับความละเอียดที่เราต้องการเลยนะครับ มาดูกันต่อนะครับอันนี้เป็นลักมิเตอร์ ไม่ได้วัดความรักลูกวัดอะไรครับ ค่าของแสงสว่างนะครับที่ออกมานะครับว่ามีอัตราความเข้มนะครับหรือลักเนี่ยปริมาณเป็นเท่าไหร่นะครับออกมาเป็นตัวเลขได้เลยนะครับ แล้วในเรื่องของ Sound Level นะครับเป็นการทดสอบนะครับอย่างเช่นเวลาคุณครูสอนออนไลน์ไม่รู้ว่าต้องพูดเบาพูดดังมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้ามีอุปกรณ์เจ้า Sound Level นะครับมาวัดเนี่ยคุณครูจะรู้ได้เลยนะครับว่าต้องนั่งห่างจากไมโครโฟนมากน้อยเพียงใดนะครับพวกเราถึงจะได้ยินทำไมลูกชัดเจนดีนะครับ ถ้าเป็นกรณีของเครื่องวัดระดับน้ำ นะครับอันนี้ก็ต้องดูว่าทำไมครับ อย่างเช่นเราต้องการวัดระดับน้ำในตู้ปลานะครับบางครั้งเราเติมน้ำเข้าไปแล้วนะครับน้ำก็จะล้นเราก็ต้องทำไมลูกไปยืนเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลานะครับหรือในการประยุกต์ใช้นะครับในเวลาใช้งานจริงอย่างเช่นอะไรครับเมื่อก่อนเวลาเราอ่านค่าของระดับน้ำในเขื่อนนะครับว่าตอนนี้ระดับน้ำสูงขึ้นมากน้อยเพียงใดนะครับหรือระดับน้ำในแม่น้ำนะครับต้องดูว่าวันนี้น้ำขึ้นนะครับกี่เมตรกี่เซนติเมตรเมื่อก่อนต้องไปอ่านค่าเองนะครับเดี๋ยวนี้ถ้าเรามีเซ็นเซอร์นะครับในการวัดระดับน้ำช่วยเราได้ดีทีเดียวนะครับเราไม่ต้องเดินทางไปอ่านค่าตามจุดต่างๆแล้วนะครับ ให้เซ็นเซอร์เหล่านั้นนะครับอ่านค่าเสร็จแล้วส่งข้อมูลเข้ามาประมวลผลที่ส่วนกลางได้เลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นประโยชน์นะครับที่สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันต่างๆได้นะครับคราวนี้เรามาดูในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับหลังจากที่เรารวบรวมข้อมูลได้แล้วเราต้องทำอะไรบ้างลูก ต้องนำข้อมูลเหล่านั้นนะครับมาแปลผลก่อน เพราะว่าบางครั้งตัวเลขนะครับไม่ได้บอกเราได้นะครับว่าตัวเลขนั้นอย่างเช่นสิบแปด ถ้าถามเด็กๆว่าสิบแปดมากหรือน้อย ตอบได้ไหมลูกไม่ได้ใช่ไหมต้องทำการแปลผลกับค่าที่เป็นมาตรฐานก่อนนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นวัยทำงาน สิบแปดน่าจะเป็นตัวเลขที่ทำไมครับเหมาะสมนะครับเพราะว่าเรียนจบในเรื่องของการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วนะครับสามารถทำไมครับเริ่มเข้าสู่การทำงานได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ การแปลผลของเราเนี่ยต้องมีการประมวลผลก่อนนะครับอย่างเช่นอะไรครับนำค่ามาเปรียบเทียบกับค่ามาตรฐานหรือหาค่าเฉลี่ยนะครับอย่างเช่นต้องการรู้ว่าพวกเรานะครับมีส่วนสูงโดยเฉลี่ยแล้วมีค่าเป็นเท่าไหร่ก็คือนำส่วนสูงของทุกคนเลยทำไมครับมาหารด้วยจำนวนนะครับหรือหาค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับก็คือค่ามาตรฐานกลางอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วดูซิว่าเราเนี่ยมีส่วนสูงที่ทำไมครับน้อยกว่าค่าเฉลี่ยหรือสูงกว่าค่าเฉลี่ยนะครับอันนี้ก็คือเกิดจากการคำนวณทั้งหมดเลยนะครับหลังจากแปลผลเรียบร้อยสิ่งที่เราได้เนี่ยเรียกว่าเป็นสารสนเทศนะครับนำไปสู่การวิเคราะห์ข้อมูลอาจจะเพื่อการตัดสินใจในเรื่องของทางเลือกต่างๆนะครับหรือนำไปสู่กระบวนการถัดไปนะครับ เรามาดูกันต่อครับ เห็นหน้าตาโปรแกรมแล้วคุ้นๆไหมครับเป็น spreadsheet ใช่ไหมครับหรือตารางการทำงานนั่นเองนะครับในรูปเนี่ยเป็นการหาผล sum นี่คือผลอะไรลูกผล ผลรวมใช่ไหมเอ๊ะ แล้วทำไมมีเครื่องหมายหาร หาร เอ สิบสาม ต่อท้าย นำผลรวมนั้นไปหารด้วยอะไรลูกไปดูซิว่าเซลล์หรือว่าช่อง เอ สิบสาม คือค่าอะไรครับ เห็นชัดไหม เอ สิบสาม เป็นเลขอะไรลูกเลขสิบเอ็ดนั่นก็คือจำนวนข้อมูลนั่นเองนะครับถ้าเรานำผลรวมไปหารด้วยจำนวนข้อมูลสิ่งที่ได้ก็คือค่าค่าเฉลี่ยของข้อมูลนั่นเองนะครับถ้าเรามีสเปรดชีตนะครับหรือตารางการทำงานเนี่ยก็จะช่วยเราคำนวณได้นะครับไม่ต้องมานั่งกดเครื่องคิดเลขเองใช่ไหมครับนะเยี่ยมเลยนะครับมาดูกันต่อนะครับถ้าเรามีเครื่องมือเหล่านี้ทำอะไรได้อีกครับ ในรูปเป็นการหาอะไรครับค่า ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับมีค่ามาตรฐานกลางอยู่นะครับนั่นก็คือเป็นค่าของอะไรลูกค่าของระดับความคลาดเคลื่อนที่เราสนใจนะครับเทียบกับค่ามาตรฐานในตารางค่ามาตรฐานมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ สิบห้าจุดห้า ใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแตกต่างจาก สิบห้าจุดห้า มากกว่า สอง นะครับเราจะแปลผลว่ามากแต่ถ้าน้อยกว่านั้น เราจะบอกว่าน้อยมีมากมีน้อยแล้วถ้าเกิดว่าค่าออกมา เป๊ะเลยแหละครับ คำตอบที่ได้ก็คือก็ ตรงตามมาตรฐานนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ สเปรดชีต นะครับหรือตารางการทำงานเนี่ยช่วยในการแปลผลได้นะครับนำไปสู่การวิเคราะห์นำไปสู่การตัดสินใจในขั้นตอนต่อไปนะครับ คราวนี้ผลที่ได้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะลูกนะเป็นตัวอย่างก็คือถ้าเราต้องการแปลผลโดยที่เราไม่อ่านเอง ถ้าดูตัวเลขแล้วเราวิเคราะห์เองนะครับเหนื่อยเนาะนะครับเพราะว่าถ้าปริมาณข้อมูลมีจำนวนมากๆนะครับเราต้องหาตัวช่วยก็คือเราสามารถพิมพ์สูตรนะครับในที่นี้ก็คือเป็นสูตรอะไรครับ เดี๋ยวให้เด็กๆหาข้อมูลเพิ่มเติมนะดูจากตัวอย่างเป็นสูตรขึ้นต้นด้วย คำว่า if นั่นเองนะครับฟังก์ชัน if นะครับมีวิธีการใช้งานแบบนี้นะครับก็คือ if อย่าลืมนะสูตรต่างๆต้องขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับก่อนนะครับเท่ากับ if นะครับแล้วก็ตามด้วยประโยคที่ต้องการเปรียบเทียบนะครับ if ก็คือถ้าเนาะถ้าเงื่อนไขเป็นจริงหรือถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จจะให้แสดงผลออกมาเป็นเช่นไรนะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีการประยุกต์ใช้นะครับสูตรในการคำนวณของตารางทำงานหรือที่เราเรียกว่าเป็น spreadsheet นะครับ เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆข้อมูลต่างๆนะครับที่เกิดจากเครื่องมือวัด นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตามการทดสอบแบบทำลายชิ้นงานหรือไม่ทำลายชิ้นงานนะครับหลังจากที่เราได้ค่าเหล่านั้นแล้วต้องทำไมครับนำมาแปลผลนะครับเพื่อนำไปสู่ขั้นตอนการวิเคราะห์นะครับเอาละครับคราวนี้นะครับเด็กๆให้พวกเราแบ่งกลุ่มนะครับตามความเหมาะสมนะครับแล้วร่วมกันวิเคราะห์ปัญหานะครับในชุมชนในสังคมหรือในบ้านเราก็ได้นะครับพร้อมทั้งหาแนวทางในการแก้ปัญหาด้วยนะครับโดยใช้กระบวนการที่เราได้ออกแบบไว้นะครับทำการวัดทำการประเมินค่าต่างๆนำไปสู่การวิเคราะห์เพื่อทำไมครับเพื่อใช้ในการตัดสินใจนะครับหลังจากที่เด็กๆทำเรียบร้อยแล้วนะครับอาจจะใช้เครื่องมือนะครับ Microsoft Excel นะครับในการวิเคราะห์ผลนะครับแล้วก็มาร่วมกันนำเสนอหน้าชั้นเรียนนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับเติมเต็มให้ผลงานของพวกเรานั้นมีความสมบูรณ์นะครับเป็นไงบ้างครับเด็กๆสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะครับ เป็นทั้งประสบการณ์ที่ให้พวกเรานะครับไปทดลองในชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับนำไปสู่กระบวนการแก้ปัญหาต่างๆนะครับหลังจากที่พวกเราได้เรียนรู้แล้วนะครับลองประเมินคุณค่าความรู้ดูนะครับว่าความรู้ที่เราได้รับนะครับเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆหรือซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับที่นำมาประยุกต์ใช้มีประโยชน์ต่อเราเองต่อชุมชนและต่อสังคมอย่างไรบ้างนะครับนำไปใช้ช่วยในการแก้ปัญหานะครับหรือพัฒนาโครงงานต่างๆนะครับเพื่อช่วยแก้ปัญหาในชุมชนหรือในโรงเรียนของเรานะครับ เป็นไงบ้างครับเด็กๆการประเมินผลวิธีการแก้ปัญหายังมีอีกหลากหลายหัวข้อที่น่าสนใจนะครับเพราะนั้นถ้าอยากติดตามนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับวันนี้คุณครูคงต้องลาไปก่อนนะลูกพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ